สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับผ่านทางช่อง YouTube G-P Channel ครับ วันนี้ครับพบกันในช่วงของบรรยากาศตอนเช้าๆครับวันนี้ นะครับพาพี่น้องตัดลำมัน เนื่องจากฝนตกครับฝนตกเมื่อคืน
นั่นแล้วมันไปปลูกเนาะ
นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ฝนตก อย่างรุนแรงนะครับก็เลยวันนี้มีโอกาส นะครับได้เตรียมพันธุ์แล้วก็นำไปปลูกนะครับพี่น้อง
กำลังฟันกันไปปลูก
นะครับ หลายหม่องหลายบ่อนก็อาจจะนะครับเข้าสู่ฤดูการปลูกกันแล้วนะครับ
ตกหมองบ่ ตกละฝน
เดือนเมษา กลางเดือนเมษานะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ ก้านแดงครับ นะครับพันธุ์ก้านแดงเฮาก็เหลือหลายเลยพี่น้อง นะครับเตรียมไปปลูกนะครับ นะครับขั้นตอนครับขั้นตอน
งามอยู่ดอก
การปลูก
พอเป็นเพียเป็นแม่
ขั้นตอนการเตรียมพันธุ์นะครับฟันเอา เนี่ยเลื่อยเอาน้ำครับ
ลำนึงก็ได้3ท่อนแค่นี้
ประมาณ3ท่อนเนาะ
3 4 ก็ได้ยาวก็ได้4บ่เอาหลาย
3-4 ท่อนนี่
ยอดมันก็บ่เอา
เบิ่งครับเบิ่งทางไหน
แหละ
อันนี้เป็นพันธุ์ อีหยังก้านแดงบ่
แม่น
อันนี้พันธุ์ก้านแดงครับนี่ครับสังเกตเบิ่ง น้ำมันครับนี่ครับนี่สดๆครับ เป็นพันธุ์มันสดๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ นี่ครับ สดๆก็เลยนะครับ จริงๆแล้วใส่เลื่อยเครื่องก็ได้ครับพี่น้องนะครับใส่เลื่อยเครื่องตัดก็ได้นะครับแต่ว่า อันนี้เรา ใส่ มีดตัดนี่ก็ได้คือกันนะครับ สังเกตเบิ่งครับน้ำยาน้ำเสือมันครับ
ออกอยู่ยางนั่นแหละ ยางแห้งออกดี
นะครับ สังเกตเบิ่งน้ำเสืออยู่หัวมันนี่ครับ ตัดประมาณ10กว่าเส้นนะครับประมาณ20เส้น ประมาณนี้นะครับ เตรียมที่จะปลูกนะครับในฤดูกาลนี้ครับสำหรับพี่น้องที่ นะครับหลายหม่องหลายบอนนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับพี่น้องฝนตกแล้วนะครับเตรียมปลูกนะครับ เตรียมพันธุ์มันจะปลูก ก็มีมากมายหลายพันธุ์ครับพี่น้องเลือกแต่แล้วแต่พี่น้อง เลือกใส่เลือก ไปปลูกกันเนาะนะครับนี่ครับ สังเกตเบิ่งครับการปลูกมันหัวใหญ่นี่เวิ้งกลางนี่ตรงนี้ใหญ่ครับเวิ้งกลางนี่ใหญ่ นะครับคันเบื้องกลางใหญ่เท่าใดแห้งดีครับเพราะว่ามันสีได้ หัวใหญ่นะครับ ท่อน้ำเลี้ยงมันก็สิหลายนะครับ ปลูกได้สบายครับนี่ครับพันธุ์อีแดง นะครับนี่ นะครับการตัดก็ประมาณ20นะครับ20เซนประมาณนะครับ ได้เบิดครับพี่น้องนี่นะครับ นี่นะครับ หัวเหลืองหัวนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับในพันธุ์นี้ เหมาะกับทุกสภาพดินนะครับทุกสภาพ ความต้องการของดินนะครับ
มาลองดู
ตัดแล้วก็เอาใส่กระสอบครับพี่น้องนะครับ นี่ครับตัดแล้วเขาก็เอาไปใส่กระสอบ เพื่อที่จะเอาไปปลูก ต่อไปเนาะนะครับอันนี้ก็คือ ท่อนพันธุ์ที่เฮานะครับตัดเตรียมไว้นะครับเพราะว่ามื้อนี้ก็ ช่วง
อันนี้
สายๆนะครับก็สิได้เอาไปแช่น้ำนะครับบรรจุใส่กระสอบครับ ผู้ลงทุนสอบถามมาว่าครับ ไร่หนึ่งนี่สิใส่ประมาณจักกระสอบนะครับ
อีแดง 89เพิ่นว่า
นี่อันนี้89ครับ อันนี้89เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งมันแตกต่างกันเนาะ
เบิ่งดู นี่มาฟันเบิ่งดู
นะครับอันนี้89ครับนี่
ยางหลายบ่
สังเกตเบิ่งท่อนครับพันไม้เฮือนครับนี่ลายๆต้นลายๆครับ89นะครับ ประมาณนี้ ตาเบิ่งหัวครับพี่นี่ ทดสอบหลายพันธุ์ครับมาแข่งกันว่าหัวใดจะเหมาะ นะครับว่าพันธุ์ใดจะเหมาะกับอัน ดินแบบใดจะเหมาะนะครับใส่ปุ๋ยสูตรใดใส่ฝุ่นสูตรใดครับมันจึงสิเหมาะ นะครับ อันที่เราตัดอยู่นี่เป็นพันธุ์อีแดงครับพันธุ์อีแดง นี่ครับ
ใส่มาดูฟันเบิ่งอีเด็กอันน่ะ
นี่ อันนี้89เนาะ
89มาฟันเบิ่งดู
อันนี้ 89 อย่าสมกันเด้อ ตัดเตรียมครับตัดเตรียมที่จะปลูกได้ฤดูกาลนี้ครับพี่น้อง นะครับหลายหม่องหลายบอนหลายท่านก็
ตัวนี้เป็นตาใหญ่ๆโตๆเด้นี่
ได้เตรียมปลูกกันแล้วหรือว่าหลายคนก็ปลูกกันแล้วนะครับ
ยางดี
ก็แล้วแต่ฤดูกาลแล้วแต่ฝน นะครับมา89ครับ เทียบกันเลย
เปรียบเทียบกับอีแดงรถงอว่า
นี่ครับ89เดี๋ยวได้พี่น้องกล่องมันบ่โฟกัส อ้าวนี่ครับ
สองท่อน
นี่ครับ89ครับพี่น้อง ไล่ๆครับ บ่มันบ่โฟกัส <laughs> เอาไว้พี่น้องเนาะ
ตาตูเด้อ
นี่ครับ นี่ครับ89ไล่ๆครับพี่น้องสังเกตเบิ่งเลยนะครับ นี่ครับมันจะไล่ๆ นี่ครับจะไล่ๆ อันนี้คือ89 เบิ่งใจครับเบิ่งใจโอ้น้ำดีเกินเว้ย นี่ครับ น้ำดีเกิน นี่ครับโอ้ เป็นตะหัวใหญ่อยู่ครับนี่ เดี๋ยวมาต้องมาปลูกเบิ้ง
ว่าท่านได้ลองเบิ่งฮักก็ได้ล่ำมา
ต้องมาปลูกเบิ้งสูตรผม
ฮักก็ได้ล่ำมาปีนี้ล่ะ
นี่ครับพี่น้อง เนี่ยครับพัน89เฮา นะครับ ก็มากมายหลายพันครับพี่น้องผู้ใดที่ เลือกใส่ให้มันถือกับดินครับมากมายหลายพันเพราะว่าพันธุ์มันนี่ก็ บ่ได้มีแค่พันธุ์เดียวเนาะนะครับมีหลายพันธุ์หลายแบบหลาย ต้องการนะครับสำหรับ ทุกท่านนะครับที่เตรียมตัวปลูกมันสำปะหลังหรือว่า ชาวเกษตรกรของเฮานะครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งวิธีการเอาไปแช่แล้วก็วิธีการรองพื้นตั้ง เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกนะครับว่าเฮาจะปลูกกันแนวจังใดนะครับ ว่าวิธีการปลูกนี่จะปลูกแนวจังใดนะครับขั้นตอน1 2 3 4นะครับ นี่ครับเพราะว่า เวลามันแตกกิ่งออกมานะครับมันก็จะแตกออกมาน้ำตามันจะประมาณนี้นะครับ นี่ครับสำหรับมือใหม่ที่ เตรียมตัวปลูกเนาะนะครับสำหรับมันสำปะหลังของเฮา นะครับนี่ครับเวลาแตกกิ่งออกมานะครับ อันนี้เฮาใช้มีดซับนะครับจริงๆแล้วเฮาใช้เลื่อยเครื่องก็ได้คือกันนะครับเลื่อยเครื่องน้อยเฮานะครับ ก็สามารถที่จะ ได้คือกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัดนะครับเตรียมปลูกนะครับนี่นะครับอันนี้เป็น89 89กับอีแดงนี่แตกต่างกันครับ
ต่างแล้ว
นี่ครับ89
ปูนไปทายกองพุ่น ตัว 89
นี่ 89ตัวนี้อีแดงครับ
ไปสั่นเบิ่งพุ่นตัวนี้จ้าไงตาโต
นี่ครับอีแดง นี่ครับเข้าสู่ฤดูกาลนี้ครับเตรียมตัวปลูกซับมันครับขั้นตอนการแรกก็คือซับเดี๋ยว ขั้นตอนการที่2ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งในเรื่องของการนำไปแช่ลำมัน
ตัวนี้ก็พันหนึ่ง
นะครับสูตรปุ๋ยต่างๆเขาก็มีให้พี่น้องได้เบิ่งกันมากมายนะครับหลาย หลายตัวอย่างหลายสูตรนะครับที่จะนำไปปลูกในฤดูกาลนี้นะครับ พันธุ์มันที่เขาเตรียมมากับมากมายครับคุณครับ นี่นะครับ พันธุ์มันของเรานะครับเดี๋ยวพาพี่น้องย่างมาเบิ่งครับ หลายๆพันธุ์นำกันเนาะนะครับนี่ครับ นี่ครับ พันธุ์มันสำปะหลังของเราเตรียมครับเตรียมนะครับมากมายหลายท่านนะครับผมเตรียมพันธุ์ที่จะปลูกใน นะครับในช่วงของหน้าฝนนี้นะครับพี่น้องครับ นะฮะ เบิ่งพันธุ์นี่นะครับ ตัดนี่ครับคุณแม่ทองจันทร์แล้วก็ตัด เตรียมไปปลูกมื้อนี้ครับปลูกอยู่ประมาณบ่หลายไร่เนาะค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ซับแล้วครับกองแล้ว
สับสีไรนี่ล่ะ
ซับแล้วกองแล้วก็มาใส่กระสอบนะครับใส่กระสอบไปแช่ก่อนประมาณ 30 นาที
แล้วเราก็ไปแช่น้ำยา
นี่ครับ1 ไร่ประมาณ10 กระสอบนะครับ1 ไร่ประมาณ10 กระสอบ
แล้วแต่ผู้สิปลูกที่ปลูกห้างแล้ว
แล้วแต่ความถี่ความห่าง
ปลูกที่กับ 12ต่อไร่ ปลูกห้างกับบ่พอ10พู้นแหละ
นะครับ1 ไร่ประมาณ10 กระสอบ นะครับ
11 12ไปอยู่
บางเทื่อก็12เนาะ
แต่
บางเทื่อก็12นะครับบางเทื่อก็12 บางเทื่อก็ 10 นะครับ
ที่ห่างแล้วแต่ลำมันหน่อยลำมันใหญ่ ละบ่ได้จำกัดปานใด
ครับพันธุ์มันของเฮาก็หลายครับ
แต่ว่าประมาณอยู่นี่ละ
เบิ่งกันเลยนะครับพี่น้องสดๆนะครับเพราะว่า FC หลายท่านนะครับอยากให้แนะนำวิธีการปลูกนะครับผมนำแน่เพิ่นว่าอยากเห็นวิธีการปลูก นะครับอยากเห็นในเรื่องของการ ขั้นตอนการเตรียมตั้งแต่เตรียมพันธุ์นะครับ การฟักการเอียงต่างๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้แหละนะครับพี่น้องครับ เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาไว้พบกันสำหรับคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ